ครับ มาพบกับผมมีเกมนะครับผม ชมรมตะกร้อบ้านๆนะครับผมสิงห์สนามวัดนะครับผม วันนี้ มาช้าไปหน่อยครับผมมามาครับผมพี่เดี่ยวครับโปรโมเตอร์ครับ จัดหานะครับผมนักกีฬาตะกร้อนะครับผมระดับแถวหน้านะครับผม มาประกบคู่กันได้เตะให้ชุมชนได้ดูนะครับผม วันนี้เรามาดูเหลี่ยมนะครับผม พีเอนะครับผมพีเอนะครับวันนี้มาไม่ทันนะครับผม ไม่รู้สกอร์เท่าไหร่แล้วนะครับ พี เอ ต่อ สามหนึ่ง นะครับผม ข้ามหัวข้ามแปรนะครับ ฝั่งทางนู้น ทีมงานแมวร้อยเอ็ดนะครับผม เข้าสู่เกมกันต่อเลยครับ มาดูวงเสิร์ฟพีเอครับ พีเอ พีเอจะส่งไปทางไหนครับ พีเอ พีเอส่งไป ทีมงานแมวร้อยเอ็ดเปิดเข้ามา ตีหัวหนักๆครับผมโอ้โหตีดีมากครับลูกนี้ ตีหัวฉีกเลยนะครับผม พีเอสุดความสามารถที่รับได้นะครับลูกนี้ ครับครับ อ่า ทีมงานแมวร้อยเอ็ดครับส่งมาครับ ลูกออกครับ พีเอร้อยเอ็ดครับ ส่งไป ทีมงานแมวร้อยเอ็ดเปิดชงมาสวยครับ แปะข้ามมาพีเอพีเอลากเข้าไป ตีหัว เรียบร้อยครับผมลูกนี้ ตีหัวหนักมากครับ พีเอ เกมนี้เป็นเกมมันอีกหนึ่งเกมนะครับผม พีเอจะส่งไปทางไหนครับพีเอว่าไงครับ พีเอ ตัดออกไปซ้าย ชงขึ้นสวยๆครับ โอ้โหพีเอยังเกี่ยวได้เหนียวมากๆครับ แก้เกมไหมลูกนี้โอ้โหตีดีครับผม ตีออกหลังพี่เอเลยนะครับลูกนี้พี่เอ อุตส่าห์เกี่ยวได้นะครับ มาดูเกมเสิร์ฟทีมงานแมวร้อยเอ็ด ทีมงานแมวร้อยเอ็ดจะส่งไปทางไหนครับตัดขวาพี่เอพี่เอยังตามเก็บเกี่ยวได้พี่เอ โยงเข้าไปตีหัวยังอยู่ครับเกี่ยวได้ครับ แปะข้ามมาเอร้อยเอ็ดเกี่ยวรองเท้าตั้งขึ้น เอร้อยเอ็ดตีหัวหยอดไม่ข้ามครับโอ้โหลูกนี้ครับน่าเสียดายครับ พี่เอเซ็งตัวเองครับลูกนี้ ครับมาดูเกมเสิร์ฟ ฝั่งทางทีมงานแมวร้อยเอ็ดแมวร้อยเอ็ด ตัดไปทางขวาเหมือนเดิมพี่ร้อยเอ็ด ใช้หัวโขกกันมาตีหัวยังเกี่ยวได้โอ้โห ลูกมันแรงนะครับผม กระชอกนะครับผม สุดความสามารถครับลูกนี้ พี เอ ร้อยเอ็ดจะตัดไปทางไหนครับ เอร้อยเอ็ด ตัดไปทางซ้าย ชงมาสวยๆตีหัวเอร้อยเอ็ดยังเกี่ยวได้เอร้อยเอ็ดจะตีหัวอีกครั้งโอ้โหยังเกี่ยวได้ครับเกมนี้มันมากครับ ลูกนี้ข้ามมาพีเอตั้งชงขึ้นตีหัวโอ้โหลูกล้นไป ตีหัวเอร้อยเอ็ดยังเกี่ยวหลังเท้ากันมาแน่นมากครับโอ้ลูกนี้ครับเอร้อยเอ็ดว่าไงเกี่ยวกันมาได้โอ้โหเกมนี้แปรข้ามมาเอร้อยเอ็ด เอร้อยเอ็ดลากเข้าไปอีกครั้ง เอร้อยเอ็ดตีหัวโอ้โหยังเกี่ยวได้โอ้โห แน่นมากตีหัว ลูกนี้โอ้โหเป็นลูกออกครับผม เอร้อยเอ็ดนะผม สุดยอดมากครับแต้มนี้ เปลี่ยนฝั่งนะครับผมแอดมิน ตากแสงแดดนะครับร้อนไปหน่อยครับผม ไปดูฝั่งทางพีเอร้อยเอ็ดนะครับ พีเอร้อยเอ็ดเหนียวมากๆครับ เอฟ ซี พีเอร้อยเอ็ดก็ อย่าลืมติดตามลืม กับอยากอย่างเดียวกับแอดมินแอดมินไม่สู้ครับแต่งตัวหล่อครับ โอเคครับ มาดู ฝั่งพี่สามคนแล้วทีมงานแมวร้อยเอ็ดนะครับผม ทีมงานแมวร้อยเอ็ด จะสู้พีเอคนเดียวได้หรือไม่ เข้าสู่เกมอีกครั้งนะครับ วันนี้เราตามพี่เอนะครับ พี่เอโขกไปหนักๆโอ้โหลูกนี้มันแรงเกินไปครับ รับไม่ได้นะครับผมรับไม่อยู่นะครับ ทีมงานแมวร้อยเอ็ดมั่นใจใน ศักยภาพของตัวเองครับ และพี่เอก็มั่นใจมากครับต่อให้สามต่อหนึ่งครับผมข้ามหัวข้ามแปรนะครับผม โอ้โหพี่เอตัด ขวาไป ชงได้สวยทีมงานแมวร้อยเอ็ดโอ้โห ลูกนี้มงหนักมากครับผม สุดยอดมากครับ เกมมันครับล็อกกันไปล็อกกันมาครับผมบอกไม่ถูกนะครับ ว่าใครจะเป็นฝ่ายรับชัยชนะไปพี่ร้อยเอ็ด เกี่ยวซ้ายมันแม่นชงสวยๆฟาดหัวหนักมากครับลูกนี้โอ้โหไม่มีสิทธิ์เกี่ยวครับลูกนี้ครับ มาดูเกมเสิร์ฟพี่ร้อยเอ็ดครับพี่ร้อยเอ็ดจะส่งไปทางไหนครับพี่ร้อยเอ็ด โยงไปหลังยังเปิดสวยชงเข้ามาไม่ดีเท่าไหร่ครับโอ้โหลูกนี้ครับโอ้โหเหนือชั้นครับ ยอดครับผม พี่ร้อยเอ็ด เข้าไม่ถึงแน่นอนครับลูกนี้ สุดยอดมากครับ มาดูเกมเสิร์ฟนะครับผม เกมเสิร์ฟของทีมงานแมวร้อยเอ็ดโอ้โหหลอกหน้าเท้ามาทางซ้ายทางซ้ายพี่เอยังเกี่ยวได้นั่นโอ้โห พี่เอร้อยเอ็ดพลาดเองนะครับลูกนี้ โขกไม่โดนแล้วก็ครับโดนเน็ตนะครับเน็ตแทบขาดนะครับ ห้าต่อเจ็ดนะครับ โหทีมงานแมวร้อยเอ็ด เสิร์ฟลูกนี้เสิร์ฟดีครับแต่พี่เอยังแน่นครับพี่เอโอ้โหโขกหัวโขกแน่นมากครับลูกนี้ หนักมากครับ ผมไม่รู้นะครับเกมนี้ ฝั่งชนะฝั่งแพ้จะต้องประคบ หรือเปล่านะครับผม คอนี่ผมว่าเคล็ดแน่นอนครับคืนนี้ พี่เอร้อยเอ็ดนะครับ มาดูเกมส่งพี่เอร้อยเอ็ดวันนี้พี่เอร้อยเอ็ดใส่เบอร์ เสื้อเบอร์สิบนะครับ นำชัยนะครับเหมือนนักฟุตบอลครับ ทางนั้นโอ้โหตัวโขกก็เบอร์สิบเหมือนกันครับผมโอ้โห สุดยอดนะครับผมเสื้อเหลืองครับ ดูทีมงานแมวร้อยเอ็ดนะครับส่งไปทางไหนครับล็อกกันไปล็อกกันมาครับผม แต้มนี่ได้ยากนะครับ ส่งมาโอ้โหไม่ข้ามนะครับ ลูกนี้ตัดหัวเน็ตนะครับผม ถ้าข้ามมาเป็นแต้มแน่นอนนะครับ อ่าพีเอร้อยเอ็ดนะครับผม ครับผมมีประท้วงอาจารย์อาจารย์หนุ่มนะครับผมอาจารย์หนุ่มนี่เป็นกรรมการครับเสียงดังมากครับชัดเจนมาก พีเอส่งไปตัดเข้ากลางไป ทีมงานแมวร้อยเอ็ดตีหัวโอ้โหล้นมาพีเอไม่เหลือซากครับลูกนี้ ไม่เหลือซากครับ ลูกนี้ อย่าให้ล้นมาครับ ไม่เหลือครับลูกนี้พีเอร้อยเอ็ด ตัดไปทางไหนทาง ขวาสุด ชงเข้ามาสวยโอ้โหมงยอด ไม่ข้ามนะครับผมเป็น ฝั่งพี่เอร้อยเอ็ดได้แต้มนะครับผม ขึ้นนำมาอีกหนึ่งแต้มนะครับ ตามมาเรื่อยครับเบียดมาติดติดครับเอร้อยเอ็ดครับ เอร้อยเอ็ด เอร้อยเอ็ดว่าไงส่งไปตัดเข้ากลางไป ชงสวยๆทีมงานแมวร้อยเอ็ดทีมงานแมวร้อยเอ็ดมงหนักๆทีมงานแมวร้อยเอ็ดว่าไงครับกรรมการออกหรือดีครับ เอร้อยเอ็ดว่าไงครับ สิบต่อห้านะครับโอ้โหยาวโอ้โหลูกนี้ แป๊กครับ มาดูวงเสิร์ฟ พี เอ ร้อยเอ็ด พี ร้อยเอ็ดว่าไง แต้มไปโอ้โหไปไกลนะครับแต้ม พี ร้อยเอ็ด เล่นสบายขึ้นครับช่วงนี้ พี ร้อยเอ็ด แต่เหลี่ยมนี้ก็หนักพอสมควรนะครับพีเอต่อสามหนึ่งนะครับผมข้ามหัวข้ามแปรนะครับผมเหลี่ยมนี้โปรโมเตอร์เดี่ยว เป็นคนคุมอุ้ยลูกนี้ครับผมตัดซ้ายมาสวยครับแต่เป็นลูกออกนะครับ เอร้อยเอ็ด ส่งไปเข้ากลางยังเกี่ยวได้สวยและชงขึ้นมาสวยๆว่าไงทีมงานแมวร้อยเอ็ดว่าไงถ้าเกี่ยวได้ก็เซผมว่า เกี่ยวได้ก็เซกันแล้วกันนะครับลูกนี้หมงหนักมากครับ ทีมงานแมวร้อยเอ็ดนะครับ ส่งมาเอร้อยเอ็ดเกี่ยวซ้ายแน่นๆยกไปโอ้โห ลูกนี้ไม่ข้ามครับผม พี่เอบอกว่าจะฆ่าให้ตายไปเลยนะครับผมลูกนี้แต่มันไม่ข้ามนะครับ อ่า ครับผม โอเคครับอุ้ยลูกนี้ตัดมาสวยครับ พี่เอยังเหนียวแน่นยังเร็วโอ้ตีหัวโอ้ลูกนี้พี่เอเข้ามาทันไหมเข้ามาทันครับ โอ้ยบอกแล้วไงทีมงานแมวร้อยเอ็ดบอกว่า รับเลยเอรับเลย ตีลูกนี้ไม่ได้เกี่ยวครับ ตีหนักมากครับลูกนี้แต่ก็แทบแตกครับ ลูกนี้ไปดูเกมเสิร์ฟ ฝั่งทางทีมงานแมวร้อยเอ็ดนะครับ ตัดซ้ายหรือตัดขวา ตัดไปทางซ้ายเอร้อยเอ็ดโอ้ยแป๊กครับลูกนี้พี่เป็นไปได้ไงครับ โอ้ ลูกนี้ ไม่ ไม่น่าไม่น่าเลยพี่เอบอกแต่เสิร์ฟดีจริงๆครับลูกนี้ตัดซ้ายสุดครับ แมวทีมงานแมวร้อยเอ็ดโอ้ยตัดขวามาพี่เอบอกว่า ยังรับยังแป๊กนิดหน่อยพี่เอสายหัวยังโขกยังเกี่ยวได้ครับทีมงานแมวร้อยเอ็ด แก้ไขมา เอร้อยเอ็ดชงหัว ตีโอ้ยเหนียวมากโอ้โหลูกนี้เป็นลูก
สปิริตครับผม
โอ้โหสปิริตครับนักกีฬาครับโอ้โหรู้ตัวครับว่ามันติดตัวนะครับ ยอมรับนะครับเพราะมันติดตัวพี่ ทั้งสามคนเขาก็รู้นะครับเขาก็ให้สปิริตซึ่งกันและกันนะครับ
เจ้าบาท
เอร้อยเอ็ด
สอง
โยงเข้าไป
สอง
ชงเปิดสวยๆชงสวยๆตีเอร้อยเอ็ดยังเกี่ยวแง่งขึ้นมาได้ ตีหัวอีกโอ้ยยังเกี่ยวได้นั่นอีก แก้ไขมาเอร้อยเอ็ดลากเข้าไป ชงสวยๆตีหัวลูกนี้ บอกได้เลยรับได้ก็เซ ไม่มีสิทธิ์ได้เกี่ยวเลยครับลูกนี้ ภาษาบ้านเขาเอาอย่างก่อนเอาเสียมมาขุดเอา มาดูเกมเสิร์ฟเอร้อยเอ็ดเอร้อยเอ็ดโยงไปเบาๆง่ายๆนะครับผมโชงขึ้นสวยๆ
นี่ส่งครับ
ฟาดลงไปเอร้อยเอ็ดครับ เกี่ยวไม่ได้เลยครับพี่ ถ้าใครอยากดูตะกร้อมันนะครับผม เชิญรับชมสนามจริงได้นะครับผมที่สนามลานวัดบ้านม่วยนะครับผมตำบลกู่กาสิงห์อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเกษตรวิสัยนะครับเออจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
โอ้จังหวัดเกษตรวิสัย
ภาคผิดภาคผิดครับโอ้โหแอดมินภาคผิดไปหน่อยครับ เบาลายรั่วครับผม
ทุกคนยอมพลาด
รั่วรั่วครับ
จังหวัดเกษตรวิสัยมีบ่พี่น้องเอ้ย
เออจังหวัดเออจังหวัดเกษตรวิสัยมีอยู่
<laughs> ผู้ภาครั่วเออ
รั่วครับรั่วครับถ้าได้เสือสักตัวคงจะดีครับโอ้เอร้อยเอ็ด
เสือขาบ่ได้ในวัด
เออ โอ้ฆ่าเสือไม่ได้ครับผม
ขาเสียบ่ได้อยู่ในวัด
ครับผม ต้องขอโทษทาง แฟนคลับด้วยนะครับผมอย่างพี่เดียวครับพี่เดียวเดินดูครับผมสปอนอ่าโปรโมเตอร์หลักนะครับผม เอร้อยเอ็ด
มาฝากมาฝากมาฝากเขาแน่นี่มาฝากเขาแน่นี่มากล้องเนี่ย
เหนียวมากครับ ลูกนี้ ตีหัวเข้าไปโอ้ยเกี่ยวได้ทีมงานแมวร้อยเอ็ดบอกว่าเหนียวมากเอ๋หยอดโอ้ สุดๆไปเลยครับแต้มนี้โอ
ครับโปรโมเตอร์ครับผม
พบกันทุกวันอาทิตย์นะครับ
้
สำหรับวันเสาร์นะครับ อยู่บ้านหัวโทน
ต้องยอมครับ
สุวรรณภูมิ นะครับ เตะได้ถึงสี่ทุ่มนะครับ บ้านหัวโทนสุวรรณภูมินะครับ
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์เจอกันที่บ้านม่วยนะครับ
สนามนี้เลยครับ
ตำบลโพสิงห์อำเภอเสวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
จะมีครับผม
ติดตามได้ที่ยังครับของห้อง
ช่องชมรมตะกร้อบ้านสิงห์สนามวัดครับพี่แล้วก็
ครับผม
พี่โปรโมเตอร์เขาจะจัดตะกร้อระดับอย่างนี้ให้ดูนะครับผมระดับใหญ่ๆเวทใหญ่ๆอย่างนี้ครับพี่เขาหามาครับผม
ไอ้โคโควิดโควิดออกนี่ก็สิจัดรายการรายการแล้วก็
ครับ ครับผม
รางวัลเยอะๆ
ครับผมนี่ครับพี่พี่สปอนเซอร์เราครับผม
ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งแชร์นะครับผม
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม ถ้าผู้ใดอยากให้กำลังใจ จากพี่สปอนเซอร์หลักของเราพี่เดียวนะครับผมเข้าไปทั้งเฟซบุ๊กนะครับผมทาง เฟซบุ๊ก
เอเสือครับลูกสุดท้ายครับลูกเกมครับ
ยิ่งแก่เออไม่ใช่แหงเถ่าแหงรอเออ แหงเถ่าแหงรอได้ครับเด้อ ผู้ใดอยากเตะ มีเหลี่ยมมีหยังครับผมเข้าไปใน เฟซบุ๊ก เลยนะครับผมแหงเถ่าแหงรอเด้อ ครับเข้ามาสู่เกมกันต่อครับผม เข้ามาสู่เกมกันต่อพอเข้ามาก็ ทีมงานแมวร้อยเอ็ดได้ส่งนะครับผม ทีมงานแมวร้อยเอ็ดจะส่งไปทางไหน ตัดมาทางขวาลูกนี้ลูกออกโอ้โห
ออกเยอะครับผม
อ่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ว่าตามสายตาผมว่ามันเป็นน่าจะเป็นลูกออกนะครับ ติดตามชมนะพี่ว่าไง ส่งไป ชงสวยๆทีมงานแมวร้อยเอ็ดโอ้โหลูกนี้มง
หลอกลอยครับผม
เทพมากครับลูกนี้ คนเดียวครับ จะรับได้ไงครับลูกแบบนี้ ทีมงานแมวร้อยเอ็ด สิบสิบสองครับแต้มขึ้นมาแล้วครับเบียดคู่ขี้ครับสองช่วงตัวครับโอ้โหพี่ร้อยเอ็ด ชงสวยๆว่าไงตีหัวโอ้ยนั่นแน่นมากครับโอ้โห
แต้มเข้า เห็นปะ
ไม่ไม่สิบเอ็ดต่อสิบ ตามขึ้นมาแล้ว เหลือหนึ่งแต้มเอร้อยเอ็ด นำอยู่ ทีมงานแมวร้อยเอ็ดว่าไงครับโอ้ยคู่นี้มันมากครับ ต้องขอขอบคุณโอ้ยแต้มเท่าแล้วครับโอ้ยพี่เอร้อยเอ็ดว่าไงครับโอ้ จะตามมาส่งหรือว่า ยังไงครับนี่ พี่เอ รอตามมาส่งหรือจะรอแพ้ครับ
ลูกเดียวเกมครับ
โอ้แต้มเดียวไม่เกมตามมาเสมอแล้วครับไม่มีดิวนะครับผม แต่ก็ของเรา ชิงเงินรางวัลไม่มีดิวพี่เอว่าไงโอ้ยกักกันครับผมโอ้ทีมงานแมวร้อยเอ็ดน่าเสียดายครับผมเซ็งตัวเองโอ้โห ไม่มีดิวนะครับผม เกมนี้มันแล้วนะครับผม เริ่มมันแล้วโอ้ทุกคน ยืนไม่ติดแล้วครับผมข้างสนามนี่ต้องลุกขึ้นมาดูทุกคนครับ พีเอร้อยเอ็ดตัดไป บอกว่าสบายตัวโอ้เอร้อยเอ็ดโอ้ยเกี่ยวไม่ขึ้นนะผมโอ้พี่เอพี่เอ โอ้ถ้าเกี่ยวขึ้นได้นี่เป็นเรื่องครับพี่เอ เป็นเรื่องแน่นอนครับ
บรรยากาศนะครับ
ครับผมแต้มเดียวเกมครับ ทีมงานแมวร้อยเอ็ดโอ้โหส่งเสียงครับ
มันข้างสนามก็มี
พี่ใหญ่กว่าเพื่อนส่งเสียงครับ ว่าไงเกมไม่เกมเกมไม่เกมเอร้อยเอ็ด เกี่ยวได้ลากเข้าไปยังลากเข้าพี่เอโอ้โหเกี่ยวได้ครับทีมงานแมวร้อยเอ็ดจะจบสกอร์เลยหรือไม่ โอ้ยพี่เอร้อยเอ็ดครับผม
นะครับผม
สุดท้ายแล้วก็ เป็นเกมที่ รอนะครับผมรอที่จะ โอ้โหผมไม่อยากจะเชื่อเลยนะครับลูกนี้ตามมานะครับผมสิบสองนะครับผมโอ้โหแต้มห่างมากครับแต่สุดท้ายพี่เอร้อยเอ็ดก็เป็นฝ่าย แพ้ทีมงานแมวร้อยเอ็ดไปนะครับผมด้วยด้วยสกอร์นะครับสิบสามต่อสิบสองแต้มนะครับผม